ไล่เคสโคตรมันไอ้เหี้ย
กระดาษเททรายไปดิกระดาษเททรายทรายไปดิไปดิไปดิ
กระดาษเททรายกระดาษเททรายกระดาษเททรายฟิวฟิวกระดาษเททรายฟิว
กำลังไปกำลังไปจะถึงแล้ว
อะไรบอกในวอบอกในวอบอกในวอบอกใน
ลงไปลงไป
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอก
กระดาษเททรายกระดาษเททรายมาดิ มากระทืบไก่มากระทืบไก่ดิมากระทืบไก่ดิมากระทืบไก่ดิ
คุยอะไรเหี้ย
มากระทืบไก่ดิมากระทืบไก่ดิเอาดิ เอาต่อมาเออเอาต่อมาเออออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยสวย
เอาไปทิ้ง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 
สัตว์นี่เบียว
มึงฟังกูมึงฟังกูมึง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 เอาของมึงเอามึงเอาขึ้นเขาโคเคนให้หมดเลยเอาไปขึ้นเขาโคเคนให้หมดเลยป้นออกมาให้หมดตัว
มามา
คุยฟอร์มจะบัฟไอ้เหี้ย
ไปเลยไอ้ฟิวไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูไปพาเขาเดิน
กูไม่ต้องห่วงเลยสัตว์
พาพาพี่พารถพาพี่พารถ
ไม่อยากซัดเอาจัดมาหน่อยดิ
ตายแล้วตายหามแล้วมันตายหามแล้วตายหามแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวกูไปทิ้งแลบนะกูทิ้งแลบนะ
มึงเอาไปแยกทิ้งให้หมดเลยมึงฟังกูมึงฟังกูทิ้งไหนก็ได้แต่ห้ามทิ้งน้ำนะโดนปรับนะ
ค่ายทหารค่ายทหารแนะนำ
เซ็ตเซ็ตของไอ้รถเลเซ็ต
คนโทรศัพท์มันออกอ่ะ
นี่คือการปล้น
โคตรมันนะนะผมพูดจริง
มันละ
มัน
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
มึงรอฟังกูฟังกูรอรอรอเพื่อนมาก่อนค่อยตอมอ
พอพอ
ด่าไปเลยอยากด่าด่าไปเลยไม่อยากด่าด่าไปเลย ด่าไปเลยไปแค่เฮียอะไร
โดเดโดเดโดเด
ที่มึงเปลี่ยนที่มึงเปลี่ยนชื่อแก
ใคร
เพราะว่าเพราะว่าแกมึงแตกจากแฟนทอมไงโง่
ใคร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 สั่งห้ามใครสั่งห้ามมึงด่าไปเลยเฮีย ด่าไปเลย
เฮีย แก๊งกูมากๆเลยสัตว์เปิดปิงเล่นกับแก๊งกูมีควาย
ไอ้แก๊งโป๊ะไอ้แก๊งโป๊ะแก๊งโป๊ะ
แต่สายฟ้าเคยร้องกับกูรอบนึงอยากร้องกับกูอีป้าไอ้กระจอก
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยสภาพเปิดปิงเล่นกับแก๊งกูเหี้ยอยากชนะมากๆไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกชิบหาย
ไม่ไม่
โอ้มยังกากอยู่เลยไอ้เหี้ยโง่
ปิงเล่นไอ้เหี้ยกูมีทุกอย่างไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้หน้าเหี้ย
เจอกับแก๊งฮิโรชิเหรอวะไอ้สัตว์กูนึกว่าเจอกับแก๊งฮาตาลิไอ้เหี้ย เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์กระจอกเหี้ยแกงกระจอกไอ้ใจกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยสภาพกระจอกไอ้สัตว์
ฟังนะชื่อแก๊งเมืองประชาชนลบหน่อย
โดนกูยำอ่ะ
เฮ้ยรถรถ
เอลิกาโต
เฮ้ยมึงมึงขยับขยับมาจากกระดาษขยับมาจากกระดาษเนี่ยขยับมาจากกระดาษเนี่ย
ชนะแก๊งกูมาก
ตัดใครสั่งห้ามกูปลดโซ่แหละไอ้เหี้ยกูอยากเห็นพวกมันบ้าด้วย เล่นไม่แพ้ใครมานานละสัตว์เอาหน่อยดิ
โอ้ยเหี้ยนี่พา
เหี้ยจะเป็นรถไอ้สัตว์
ฮัลโหลไอ้เหี้ยสายฟ้าไปเรียกใครมาเนี่ยฮัลโหลน้อง
ขอโทษครับขอโทษครับโทษทีครับ
ฟ้าไปเรียกใครมาวะไอ้กระจอก
เรื่องด่าเหี้ยมาเมา
ไม่ได้ไอ้สัตว์เหี้ยชี้ควาย
มึงมึงมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะหลังจากหลังจากประเทศลีหลังจากประเทศลีกูปลดโซ่ทุกคนมึงอยากทำเหี้ยอะไรมึงทำเลยมึงเอาเลย
คุยคุยคุยกูแจกก่อนเลยคุยอ่ะโดนส้นตีนกันฮีโร่คุยฮีโร่คุยฮีโร่คุยอย่าหนีนะอย่าหนีนอนก่อนไอ้คุยเหี้ย มึงอย่าหนีนอนนะมึงมึงอย่าหนีนอนนะ หนีนอนนี่เหี้ยเหี้ยหนีนอนนะมึง
มันลมมันลมพี่อะ
โกดูเทียซิลเวอร์โกดูเทียซิลเวอร์น้อง
ไม่ไม่ไอโฟนมันไม่ซิลเวอร์มันจะแตกแล้ว
เป็นงานไป
ไม่มึงมึงฟังกูนะเว้ย
มันจะแตกแล้ว
รอบที่แล้วรอบที่แล้วไอ้เหี้ยสายฟ้าร้องกูจะออกแกงไอ้เหี้ยรอบนี้จะเอาอีกปะ บอกไอ้เหี้ยสายฟ้าตัวตัวก็ได้นะ
ดินดิไอ้ควายดินดิ เนี่ย
มึงเดินเดิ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 กระจอก
พวกกูจะยำมึงให้เหมือนซาชิมิ
อ่ะขอบคุณครับพี่ตะวันขอบคุณมากครับกูปลดโซ่แหละกูปลดโซ่แหละกูอยากเห็นว่ามันบ้าแบบ แบบบ้าจริงๆอ่ะกระหายกระหายสงครามหิวชัยชนะ ต้องออกมาจากพวกมันเว้ยไอ้เหี้ย กูปล่อยเลยแหละกูปล่อยทุกตัวเลยแหละ
ไอ้ขออย่างหนึ่งแพ้ อยู่ตั้งแต่ประเทศเปิดแพ้ที่หน้า ไอ้เหี้ยไอ้ขยะ มันแก
พี่ตอบมาไม่งอมไม่งอมด่ามาดิ กลัวเหี้ยอะไรอะด่ามาดิ
แกมันแตกแล้ว
กูได้ยินมาตลอดอะไม่มีงอมกูจะงอมเหี้ยอะไรกูเล่น FiveM มาแปดพันชั่วโมงแล้ว เหี้ย
แม่แกมันที่เรา
เหี้ยชุดเหี้ยเนี่ยมันหลอกได้ไอ้กระจอก
วัน ร้องตลอดอ่ะร้องตลอดอ้างนู่นอ้างนี่ไม่เคยอ้างฝีมือตัวเองอ่ะ
เฮ้ยอันนี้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 ฟ้าร้องเลยนะขอตอบฟ้าร้องเลยนะ
ไม่ ตามไม่ร้องได้ไงไอ้เชี่ยตัวร้องเลยตัวนั้นน่ะตัวร้อง
มึงรู้ไหมเนี่ยมึงรู้ไหมว่าเนี่ยลูกพี่
มันเป็นหัวแก๊งไม่ได้ไงมัน
ลูกพี่มันลูกพี่เขาไม่แคร์มึงอ่ะ
ไม่มีคิดเลย
เหมือนแบบเหมือนแบบพวกเศษเดียนที่แบบเอามาใช้ใช้แบบใช้อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้
เหี้ยมันจะดีไอ้เหี้ย
เข้ามามีบทอ่ะกูกูจะบอกให้นะกูจะมีบท ทิ้งไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพอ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 อีกสองอีกสองนาทีอีกสองนาทีมึงเอาไปทิ้งที่ไกลที่สุดกูกูมี
ประโยชน์แค่โจทย์กันอ่ะมึงจับไปควาย
ไอแดงมาไอแดงมากูไอแดงไอแดงมาไอแดงมาไอแดงมา
ขอขอขอส่งได้ไหมคะ
ได้ครับคุณหมอ
ไอ้เปล่าไอ้เปล่า
อ่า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 
หลังจากนี้
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้วไม่ให้แล้วครับ
ไม่ได้ครับ
เร็วเร็วมึงรีบพูดสิไอ้เหี้ย
ไม่กลัวหรอครับคุณหมอไม่กลัวหรอครับ
หลังจากนี้ถ้าพวกมึงเจอกูอะระวังพวกกูเอาจริงเพราะพวกกูเนี่ยไม่ใช่ใครและกูก็ไม่ชอบความชินแต่มึงหันรู้ไหมว่าพวกกูเนี่ยไม่ใช่แก๊งบังแต่สัตว์พวกกูเนี่ยคือการกินนางเว้ยเฮีย
เย้เอาไปได้ปะ
ทำไว้สัตว์หนึ่งห้าหนึ่งสาม
โคตรเอ๋ยไอ้เหี้ย
เหี้ยหมาปั่นจัด
มึงมึงจำที่เราเคยไปแอบดูไว้ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไป เพื่อนนั่นน่ะปล้นมันหมดตัวเลยใช่ไหม
อันนี้ใครไว้ในสองคน
ไม่รู้กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ว่าไงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเอาไปทิ้ง
ร้านค้าทะเลทรายร้านค้าทะเลทรายสองตัวมันวิ่งแจ้นอยู่มาดิมาดิ
มึงฆ่ามันเองว่ามึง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 รวมฆ่าเองไปไปบอกเพื่อนดิกูกลัวมาส่งมาทิ้ง
มาทิ้งก็ดิบอกเพื่อนได้ปะ
กูส่งมาทิ้งไปฆ่าให้หมดไปฆ่าให้หมดฆ่าแล้วทิ้งไกลๆเลย
ที่นั่นปากเจ๋วที่ไหนที่อะไรไม่รู้อยู่ดีไม่ได้
รออะไรอ่ะโอ้โหมันแซ่บ
ที่กูอยู่กูเฉยๆตั้งนานอยู่ดีรู้จักกูด้วยนะ
กูบอกแล้วกูกูบอกแล้วกูบอกแล้วตอนกูเข้ามาเล่นกับแฟนทอมอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งมันอย่างแบบโอ้อย่างทุเรศเลยมันรู้จักกูมึงไอ้มึกไอ้มึกไอ้มึกโอ้ไอ้เหี้ย เข้าใจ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 กูกูแบบว่ามัน popular กูเข้าใจอยู่แต่มันต้องมาฟอร์มรู้จักกูไม่อยากรู้จักพวกสวะไอ้เหี้ย กูตีแม่งแก๊งแตกไอ้เหี้ยแฟนทอมอ่ะไอ้แดง แล้วมันก็มารวมเนี่ยไอ้เหี้ยมุดมุดหัวรวมอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยพวกแก๊งแตกมารวมกันเลยครับ
เล่นแผนยาอ่อนที่ไหน โดนแก้ร้องไห้อีกอ่ะ
รออะไรอ่ะ
อุ้ยมันทำอย่างนี้ว่ะน่าแก้ต่อพวกมึง ไม่ต้องงงนะถ้ากูแก้ได้อ่ะไม่ต้องงง เดี๋ยวนะคุยมันทำไงดีวะ พวกมันไปทิ้งไม่ได้เลยเว้ย นั่งเออ
ทิ้งไกลๆเลย
นั่งเฝ้าศพกูเป็นสับปะเหร่อแล้วมั้ง
ทิ้งไกลเลยทิ้งไกลเลย คุณต้องสับด้วยนะแล้วก็ไปทิ้งเลย
ได้ครับได้ได้
ทิ้งเหรอ
มา
ข้างบนเหรอเพื่อน
เออ
ไอ้ที่นี่ใช่ไอ้ที่นี่มันหน้ากากหมาปะวะไม่น่าใช่ ถ้าใช่กูจะด่าแม่งเยอะเลยสัส
มึงด่าแม่งไปเลยมึงเหมารวมแม่งไปทั้งหมดอ่ะไอ้เหี้ยกูหาทางขึ้นไม่เจอมันขึ้นทางไหนวะเพื่อน
จำไอ้ที่หน้ากากหมาจนตายไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เอ้ยมันขึ้นทางไหนวะ กูลืมทางอ่ะอ๋อนี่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  ตอนรีมันเกิดอะไรเพื่อนจะมาเพื่อนมันจะมาช่วยมันยังไงถูกปะ เพื่อนจะมาช่วยยังไงถ้าไม่มีโทรศัพท์อะเพื่อนมันจะมาช่วยยังไง ไอ้แดงแดงมันขึ้นอีกขึ้นอีกมันขึ้นอีก เดี๋ยวประตูไหนวะ ถ้าเพื่อนมารับก็รู้มือ ตอนนี้พวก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 เหนียวมามาแอบดูไว้อะโคตรหายอะ
เออใช่ตรงนี้สัตว์แล้วแม่งวงแตก ตีกับแม่งไม่ต้องอุ้มตีไปเรื่อยไม่ได้หรอวะไอ้เหี้ย
ได้ได้มึงจะเอาไงปะล่ะจะเอาไงปะล่ะ
ตีไม่ต้องอุ้มตีไปให้มันอุ้มเราอย่างเดียวตีไป ให้แม่งฟาร์มขยันฟาร์มนักไอ้เหี้ย ฟาร์มมันโดนตายน่ะ
มันมันมันมีห้องมีห้องฝั่งนู้นอีกนะอ่ะมึงมึงเอาเอาไปทิ้ง
มัน เรียกหมอ
มึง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 ไอ้นี่เลย
แยกกันไว้ไหม
มึงมึงอุ้มเอ้ยมึงมึงเช็คเลยเอาโทรศัพท์ออกมา
เอาอะไรนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ออกมาเลย
ของมันเหรอ กูคือกูปล้นไม่ได้ใช่ปะที่เนี่ย
ปล้นเลยปล้นเลยเพื่อนปล้นเลยปล้นเลย
ทุกอย่างใช่
อะไรที่ดึงได้ดึงเลยเพื่อนอะไรที่ดึงได้ดึงเลย
โอ้ยเหี้ยเพื่อนแม่งใส่
ไม่มีเหี้ยอะไรเพื่อนกลัวหมดแล้วกลัวเบ็ดมาแล้วกันเหี้ยมาเหี้ยแล้วก็เอาไปก่อนแล้ว ไปลงเลย อ้าวมึงหายไปไหนแล้ววะ
มาข้างล่างแล้ว
แล้วกูได้ยินเสียงมึงได้ไงวะ
กูกดชัตติ้ง
แล้วมึงก็ได้ยินเสียงกูนะ
อืม
เหี้ยไม่เห็นตัวกันแล้วก็คุยกันไม่เหมือนคุยทีเอสเลยเหี้ย มึงไม่โดดอ่ะมันได้ไวๆฮะ
ข่วยให้ดูดิ แล้วสี่ถึงสิบสิบเหมือนกูจะไม่อยู่เนี่ยกูเนี่ยไปเนี่ย
อะไรนะวันไหนนะ
สี่ถึงสิบเอ็ดสี่ถึงสิบ
มึงพูดไปแล้ว
เออน่ะ
ก็เอาโน้ตบุ๊กไปเล่นดิ
ทำได้กูทำงานในเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกูว่ากูเดินเดิน ไปเลย สี่นาที
ทัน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  เอ้าแล้วรถเราอ่ะ
ชุบแล้วครับชุบแล้วครับหมอชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วครับ
รถเราไอ้แดง
ฮัลโหลครับหมอชุบแล้ว
ไอ้แดงรถเราอ่ะ
หมอขับศพได้ไหมครับหมอขับศพได้หรือเปล่า
ชุบ